นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัก เนื้อเค้กนะคะ ใส่พิมพ์ปอนด์อันนี้จะเป็นพิมพ์1ปอนด์นะคะ ถ้าสมมติว่าอันนี้มันพิมพ์ถอดก้นได้นะคะ เราจะไม่วางกระดาษไขก็ได้ เวลาเขาออกอะค่ะ เราจะดันเนื้อขนมออกได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าบางคนไม่มีเค้กถอดพิมพ์อย่างนี้ก็แนะนำให้ตัดกระดาษไขอะค่ะ วางตรงก้นนะคะ แล้วส่วนที่ด้านข้างบางคนจะตัดกระดาษไขก็ได้ หรือไม่ตัดกระดาษไขก็ได้ เราอาจจะทาเนยขาวก็ได้ เพราะถ้าเราแบบว่าไม่อยากเสียเวลามาตัดเยอะ เราก็ตัดแค่วางตรงกลางก็ได้นะคะ เราอาจจะเสียเวลาตัดกระดาษไขสัก นิดหน่อยนะคะ แต่ผลลัพธ์มันดี มันจะทำให้เค้กออกมาเป็นรูปทรงที่สวยนะคะ เราก็ทาด้านข้างเนาะ ตรงกลางวางกระดาษไขที่วาง เพราะว่าเวลาเค้กมันสุกออกมาค่ะ มันจะได้เป็นไงคะ ออกมาเป็นรูปทรงที่สวย เนื้อเค้กไม่ติดพิมพ์นะคะ แล้วเราก็ตักเนื้อเค้กเราลงไปนะคะ เนื้อเค้ก1สูตรก็สามารถ ใส่ได้หลากหลายพิมพ์เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องทำหลายสูตรใช่ไหมคะ ใช่นะคะ หลายคนไม่รู้ว่าคิดว่าเค้กปอนด์1สูตร คัพเค้ก1สูตรนะคะ จะบอกว่าเราตีมา1ครั้งเราก็คือตักใส่แบ่งตามภาชนะที่เราชอบได้เลยนะคะ แต่หลายที่ค่ะชอบทำสอนให้มันดูยากว่าอันนี้สูตรหนึ่งอันนี้สูตรหนึ่งเพื่อเขาเก็บค่าเรียน นะคะ หลายๆคอร์สนั่นเองนะคะ เวลาพวกเค้กวันเกิดอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าที่เป็นเค้กที่เราใส่พิมพ์แบบนี้นะคะ อย่างเช่นตามสูตร1ปอนด์นะคะ ที่เราสอนไปก็คือใส่พิมพ์1ปอนด์ ถ้าในสูตรเอกสาร2ปอนด์เราจะใส่พิมพ์2ปอนด์นะคะ พวกเค้กวันเกิดจะประมาณนี้ แล้วก็เราจะใส่ประมาณ3/4พิมพ์ หมายถึงว่า3/4มันจะเกินครึ่งนึงของพิมพ์มาแล้วก็อีกนิดนึง แต่เราจะไม่ใส่เต็มเนาะ เพราะถ้าเราใส่เต็มมาค่ะ เวลาฟูมันจะโอเวอร์มากเกินไปนะคะ รวมถึงเวลาเราใส่พิมพ์แล้วมันก็จะมีฟองอากาศนิดๆหน่อย แล้วก็เคาะเบาๆไล่ฟองอากาศเขาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เวลาเราตีเนื้อเค้กเยอะๆอย่างเงี้ย บางทีมันจะมีปัญหาว่า อ้าว มันจะมีเค้กเหลือนิดหน่อยนี่ ทั้งๆที่เราแบบใส่3/4เราก็อย่าเผลอไปใส่เยอะให้หมดนะ คือ1เราต้องรักษามาตรฐานนะคะ 2ถ้ามันเหลือจริงๆ เราก็ใส่พวกถ้วยฟอยล์คัพเค้กแจกเขาไปได้ไหม ได้ หรือเราจะขายไปอีกหนึ่งสินค้าของเราได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ